สวัสดีครับ การจัดส่งท่อนพันธุ์ทองหลาง ผมจะตัดท่อนพันธุ์เป็นท่อนๆ ยาวประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ จากนั้นก็จะเอาด้านที่ปักชำลงดินเนี่ยฮะใส่ถุงพลาสติกแล้วมัดด้วยเทปกาวนะฮะจากนั้นก็จะนำบรรจุในกล่องพัสดุและมัดด้วยเชือกฟางให้ตรึงไว้กับกล่องพัสดุอีกครั้งหนึ่ง เมื่อท่านได้รับท่อนพันธุ์แล้วให้แกะออกจากถุงแล้วนำไปแช่น้ำเปล่า โดยเอาด้านที่อยู่ในถุงแช่ลงน้ำนะครับ การแช่อาจจะแช่เฉพาะน้ำเปล่าก็ได้ หรือท่านใดมีน้ำยาเร่งรากจะใส่น้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที หรือประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นก็ให้นำท่อนพันธุ์ไปปักชำนะฮะ การปักชำลงถุงชำหรือจะเอาลงกระถางก็ได้ ผมจะปักประมาณ สองถึงสาม ท่อนในหนึ่งถุงนะฮะ ดินที่ผมใช้ชำก็จะเป็นดินปลูกทั่วไป จากนั้นก็ปักท่อนพันธุ์ลงไปพอประมาณนะครับ อย่าให้ให้ชนก้นถุงหรือชนก้นกระถาง ถ้าชนก็ชักขึ้นมาสักหน่อยให้มันมีระยะนะฮะ ที่สำคัญเลยก็คือให้เน้นหรือพยายามเอามือกด รอบๆบริเวณท่อนพันธุ์ให้แน่นๆนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ท่อนพันธุ์โยก ถ้าดินในถุงชำนะฮะยุบลงก็ให้เติมดินลงไป เพิ่มในถุงให้ให้ให้เต็มนะฮะ จากนั้นก็รดน้ำให้ชุ่ม เอาถุงชำนะฮะเก็บไว้ใต้ร่มไม้หรือในที่มีแสงรำไร ไม่ปิดมิดชิดเกินไปนะครับ ให้รดน้ำวันเว้นวันประมาณ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็จะผลิใบรากก็จะ ออกตุ่มๆออกมานะฮะ แต่ยังไม่โผล่นะครับ อย่าเอาวางไว้กลางแจ้งกลางแดดนะครับ โชคดีทุกคนครับ